หลวง
สวัสดีครับ วันนี้ผมพา
หลวงพ่อนี่ก็รอดแล้วรอดไปเจ็ดสิบมั้ง
ทุกท่านมาชม ต้นมะขามยักษ์
เจ็ดสิบแล้วล่ะ
อืม
พี่สาวก็เจ็ดสิบกว่ายัง
ที่วัด โปรดสัตว์
ยังแข็งแรงอยู่เลยยัง
อำเภอบางปะอินจังหวัด
หางานอยู่
เนอะ
ไม่ยอมให้ลูกให้หลานด้วย
พระนครศรีอยุธยานะครับ
ดูที่กรุงเทพแล้วจากกรุงเทพ
เขาบอกว่ามะขามต้นนี้มีอายุประมาณสี่ร้อยปีนะครับ
มีมีตลาดมีตลาดมี
นี่ประมาณ
ลานจอดรถในของ
ประมาณเกือบ
น้ำอ่ะ
หกเจ็ดคนโอบแล้วครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น
แล้วแถวนู้น
เพราะตรงนั้น
สมัยก่อนเนี่ยเป็น
นะไม่เดินไปเขาข้างไปบิณฑบาต
เป็นที่เก็บ
เช้าก็ประจำ
ภาษีปากเรือนะครับ
คือเราก็ไปไป
ซึ่ง
ฉันเพลเสร็จ
คนในสมัย
เข้าก็ไปประจำวัด
กรุงศรีอยุธยาจะเรียกว่า
แล้วเช้าเช้าก็ออกบิณฑบาต
เรียกว่าขนอนบางตะนาวนะครับ
ก็ใส่
ซึ่ง
อยู่สองคน
เป็นขนอนทาง
ผมก็เดินตามผมก็เก็บอยู่วัดเดิน
ทางภาคใต้นะครับ
ก็มีคนคือใส่น้ำมัน
จาก ตะนาวศรี นครศรีธรรมราช จะแล่นเรือผ่านเข้ามาทางนี้
แบก
ก็แจก
แล้วก็มีการ
เอาไปใคร
มีการค้าขายอาหารทะเลนะครับ
อ่าท่านจะไม่กินอ่ะ
คนสมัยก่อนที่อยากกินอาหารทะเลก็จะมาที่นี่นะครับ
แบงค์อ่ะ
ในสมัย
อ๋อกรุงเทพมี
กรุงศรีอยุธยานะครับ
ของนี่สีเหลืองอ่ะ
นะครับ
ของ ที่ใส่ของไอ้นั่นอ่ะถวายพระก็ได้ไอ้พานอ่ะ
ดู
ใบใหญ่เต็มอ่ะ
ต้นมะขามยักษ์ต้องใช้ไม้ค้ำต้องใช้เหล็ก
หน้าปีหน้า
ปูนเสาปูนค้ำนะครับ โอเคครับ
ผม เอามา ผมก็